สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามีวัฒนธรรมประจำชาติ
เรามีศาสตร์ มีศิลป์ มีภาษา
มีดนตรีสร้างสุขให้ชีวา
คือคุณค่าความเป็นไทยให้ภาคภูมิ เรียนท่านผู้อำนวยการ คณะครูอาจารย์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ และขอสวัสดีชาวร้อยเอ็ดวิทยาลัยหัวใจลูกทุ่งทุกคน กระผมนายปรมาบุญมลาครับ
และดิฉันนางสาวกัญญาณัฐพลประถมทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/18 31 ชีวิต มีคุณครูประจักษ์วิเชียรศรีเป็นครูที่ปรึกษา คุณครูชนาการอุละออเป็นครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทยครับ
Good afternoon, the school director, all teachers, ladies and gentlemen. My name is Kanyanat Ponprathom.
My name is ปรมาบุญมลา
Our class 6/18, along with Mr. Prajak Vishiansi, the advisor, and Mrs. Chanakan Ulaor, Thai teacher.
ขอน้อมนำเสนอ มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า
ผ่านภาษาสื่อสารอันสดใส
บอกเรื่องราวผ่านบทเพลงลูกทุ่งไทย
ที่พวกเราภาคภูมิใจไทยร่มเย็น
บทเพลงความภาคภูมิใจที่เราจะนำเสนอในวันนี้คือ พระเทพของชาวไทย ประพันธ์คำร้องและทำนองโดยศิลปินแห่งชาติ คุณครูชลธีทานทอง ต้นฉบับขับร้องโดยสุนารีราชสีมา ถ่ายทอดจากใจนักร้องสาวเสียงขยี้หัวใจอัธยาศัยดี พัชนีขาวผ่อง
From now on, we are proud to present the amazing show พระเทพของชาวไทย This song was composed and created by the national artist Mr. Cholathi Thanthong. Original song was sung by Sunari Rajasima. The singer today is just a little girl who has a wonderful voice. Her name is Pachani Khao Phong.
ณ บัดนี้ขอจูงมืออันสูงเกียรติของทุกท่าน พบและสัมผัสกับการแสดงอันยิ่งใหญ่มโหฬารตระการตา ในชุดพระเทพของชาวไทย
พระเทพของชาวไทย
โอเค
Enjoy the show!
ฉันลืม
โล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 
หนึ่งนักปราชญ์แห่งสยามนามลือเลื่อง หนึ่งกวีผู้ปราดเปรื่องวรรณศิลป์ หนึ่งคีตะพระบารมีแห่งศิลปิน เทพไทยศิลป์ล้นเกล้าของชาวไทย ศิระน้อมอภิวาทพระบาทแก้ว งามเพลิดเพล้วด้วยดวงจิตพิสมัย สยามราชกุมารีแห่งปวงไทย เกียรติก้องไกลทั่วล่าพระบารมี
เป็นบุญ แผ่นดินไทยนี้ มีกุลสตรี เป็นสี แผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วทิน เทวาฟ้าดิน รู้สิ้นถึงน้ำพระทัย ความดี พระองค์เลอล้ำ เกินถ้อยคำเรียงร้อยจากใจ หนาวบ้างร้อนบ้างหนทางไกลๆเยี่ยมเยือนของไทยห่วงใยไปทั่วแผ่นดิน ศิลปะวัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยผงาดประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะ ทั้งคีตะและวรรณศิล เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็นแก้วใจไพร่ฟ้า เป็นแก้วตา ข้าน้อยมั่นคง พระศกทั่วหน้า ศรัทธาสูงส่งเทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์ จักรี ศิลปะ วัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยผงาดประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะ ทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็น แก้วใจไพร่ฟ้า เป็นแก้วตา ข้าน้อยมั่นคง พระศกทั่วหน้า ศรัทธาสูงส่งเทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์ จักรี ขอไปได้ไหม เป็นแสงทองส่องฟ้าพาสดใส
เป็นสายทานชโลมใจให้สุขสันต์
ทรงเป็นเทพโอบเอื้อเหนือชีวัน
พระองค์นั้นคือพระเทพของชาวไทย
คือพระเทพของชาวไท ย
สำหรับวันนี้การแสดงของห้องม.6/18 ในชุดการแสดงพระเทพของชาวไทยขอขอบคุณและสวัสดีครับ
น่ารักจังเลยขอบคุณมากมากนะ
เอาเลย
ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ
โอ้แฟนคลับเยอะจริงๆครับโอ้โหทีมนี้
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการดร.ปรีดาลมนาท่านรองผู้อำนวยการคณะครูและบุคลากรทุกท่านขึ้นร่วมถ่ายรูปกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/18 ครับขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านผู้ปกครองด้วยนะ
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับ มอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักแสดงครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ ในนามตัวแทนของนักแสดงทุกคนนะครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ให้การสนับสนุนในการแสดงในวันนี้ครับ ขอขอบพระคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับ